อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเครื่องนี้ฮะ เครื่องปั๊มหินนะ เอ่อ ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยครับ ตัดหินนะฮะ
แล้วผมบอกพอคือพอเลยนะครับ
จับหล่น
พอแล้วฮะ นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
คล้ายๆอย่างกับบันไดครับ ถ่ายยัง ผู้ช่วยครับ ได้โปรดครับจะไปยืน
อ่าแล้วแล้วแล้วเราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะฮะ อ่าครับ เรามาดูวิธีทำครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีเท่าที่เห็นนะฮะ เริ่มแรกมาก่อนเลยฮะ วางบล็อกสามบล็อกฮะ
ผู้ช่วยครับ ได้โปรดครับ ไป
อ่า วางเครื่องไว้นี้ไว้ไว้ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ อย่างนี้ฮะ อ่า
ออก
ขึ้นไป ขึ้นไปอย่างนี้ฮะ
นอนนอนเบะเบะกันนอนเบะกัน
จะ ผู้ช่วยนี่หื่นนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ
ผู้ช่วยตอนนี้ผู้ช่วยไม่เกี่ยวนะครับ ผู้ช่วยช่วยช่วยถอยไปไกลๆด้วยฮะ
และอย่าไปเล่นอะไรพิเรนนะครับ ผู้ช่วย
เจอทางขึ้นแล้ว ได้ยินเสียงลาวา
ผู้ช่วยตกลาวา
ผู้ช่วยไม่เป็นไรผู้ช่วยกินแอปเปิลทองมา
มันไม่ได้อยู่ช่วยกับกู อย่าพากได้ไหม โลโล
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ
โลตอนนี้ผมยังอยู่นะฮะ แต่กำลังสร้างและก็คิดอยู่นะ
พี่มัดบอกกูละอะไร
เออ ขออนุญาตใส่ของอะ
ให้แกทำไมเนี่ย
เราจะได้หน้าตาอย่างนี้ครับ แล้วก็เทน้ำใส่เข้าไป เทน้ำใส่เข้าไป แล้วก็ลาวา โอ้ย
แล้วไหน
แล้วก็ปักไฟตรงนี้ฮะ
รู้สึกว่ามันแหลกผิดปกติ
แล้วก็วางบล็อกเข้าไปฮะ
หายแหลกแล้วอ๋อแหลก
หน้าตาด้วยทำหน้าตาด้วย
ผมขอออกก่อนนะแป๊บนึง
นะฮะ
ขออนุญาตเตะของครับ
ขออนุญาตใส่ของครับ อ่า เราก็ได้เครื่องแบบเมื่อกี้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวผู้ช่วย
จมูกมันจะชนกันแล้วเนี่ย
ลูด ด้วย ทำไร
ไว้
พี่แฟนโดนพี่ไกด์ต่อย
ไม่โดน
อืมแฟม
พี่แฟนไม่ต่อยพี่ไกด์
เฮ้ยมันติดกันแล้วเนี่ย
พี่แฟนไม่ พี่แฟนไม่ต่อยพี่เจ
นะตอนนี้นะฮะ เครื่องของเราได้สร้างไว้ติดกันแล้วนะ
เป็นสะพานเลยครับ
แล้วมันจะไปทางไหนน่ะมันงงที่แล้วเนี่ย
ไปสิ
พี่มัดบอกกูแล้ว
นะครับ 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 มาครับ นะครับ คุณทำอะไรครับ
เกียนครับ
ผมกำลังตายอยู่ครับ
เอาใหม่เอ้ยไหนลองลงมาใหม่ดิ
ลงแล้ว
ไหนลองลงไปใหม่ดิ
เครื่องนี้มีประโยชน์ในการใช้สกายวอล์กครับ คือเราต้องเก็บโหมดแล้วก็สร้างมันนะฮะ แต่บังเอิญว่าเราอยู่ใน Overworld นะฮะ
แป๊บแป๊บอยู่อยู่นานๆดิอยู่นานๆ
แค่นี้ฮะ สวัสดีครับ เราเจอต่อไปคลิปห้น้านะฮะ
เอ ยเอ้ยเอ้ย
เออ